มากเลยนะสำหรับปลาสองนะจ๊ะ
ຕອນນີ້ກຳລັງເດີນທາງລົງຈາກພູເນາະ ພູເຂົາ ລົງມາແຕ່ພູ ແລ້ວກໍຕອນນີ້ກໍແມ່ນເຂົ້າໄປຕຽມຕົວໄປຊັອບປິງກ່ອນ ວ່າຊັ້ນ ຈັ່ງຈະພາໄປກິນເຂົ້າ. ດຽວເບິ່ງບັນຍາກາດຕາມຖະໜົນເນາະ ຖະໜົນຫ້າງຮ້ານຕ່າງໆ ໄປກັນໄປເລີຍ. AIA ໂອ້ ຕຶກ AIA ພຸ້ນນະ. ໂອ້ ຕຶກເນາະ ເຂົາອອກແບບ ໂອ້ ເຂົາເຮັດຄັກ.
โอ้ ลืมมา โอ้ย โทรอยู่แค่ยี่ข้อความเขาก็หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเข้าตลอด ปิด ต้องปิดเครื่องเลยเนี่ย
มันต้องไอ้นี่ครับ ปิดแจ้งเตือน ไม่ค่อย
ปิดแจ้งเตือน
ໄປເກາລູນ ເກົາລູນ ເກົາລູນ.
เขียนว่าห้ามรบกวน เดี๋ยวก็ขึ้น แต่เราไม่ดัง แล้วก็ออกมาตรงนี้ มีน้ำไหมน่ะ มีน้ำมีไหม ถั่ว น่าจะเป็นถั่ว ไม่ทานตะวัน
ເອົາ ຊຽງໄຮ້ ຊຽງໄຮ້ Commercial Bank ທະນາຄານຊຽງໄຮ້
กินอะไร หิวน้ำอีก
SCB.
แจกไอ้นี่มา 10 ช้อน
ຊົມເມືອງເນາະ ຊົມເມືອງ ຊົມຕາມຖະໜົນຫົນທາງທ່ານ ບັນຍາກາດກະກຳລັງແຈ້ງໃສ ແຈ້ງສະຫວ່າງ ທ່ານກໍຈະເຫັນລາຍລະອຽດນຳວ່າ ຂ້າງສອງຂ້າງທາງເປັນແນວໃດ. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ໃນລົດບັສ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິໄປເບິ່ງວ່າຂ້າງທາງເປັນຈັ່ງໃດຊັ້ນ.
อันนี้แบ่งกันนะอันนี้มีเม็ดเดียวมีเม็ดเดียวนะจ๊ะ
แล้วใครโทรเข้ามามันจะสั่นไหม
มันสั่นแต่ว่ามันได้ยินเสียง
บ้านเดียวกันเนี่ย
เสียงก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงมันจะไม่จะไม่มีเด้ง
เดี๋ยวมันกระเด้งสั่นเยอะนะรำคาญ
อร่อยไหมคะ
เปิดจอเรื่อยๆมัน
เด็กๆกำลังคั่วถั่วอยู่ที่บ้านเลยค่ะทุกคนคะ
เปิด
อันนี้เป็นงานครอบอันนี้เป็นงานโอท็อปนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเพื่อเด็กน้อยตาดำๆที่บ้าน ถูกใจพี่ๆป้าป้าอาอาแม่แม่ป๋าป๋าเฮียเฮียกันไหมคะ ชอบถูกใจสามารถสั่งไปเป็นของฝากสั่งไปทานเองได้เลย ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องอุ้ยขนมมาจาก Hong Kong ดีใจนะคะ แค่เห็นรอยยิ้มเขาเราก็อิ่มบุญแล้วนะจ๊ะซื้อไปทานเองก็ได้เช่นกันเพราะ ห้าอย่างที่พิมแจกให้ทุกท่านทานนี้อร่อยทุกอย่าง ชอบมากที่สุดสำหรับพิมเลยคือมะม่วงเยลลี่มะม่วงอ่ะทุกคน
ชิว
อร่อยมาก ทุกอย่างนะคะเราจะขายเป็นชุดชุดของใครชุดของมันไม่เอามาปนกัน มะม่วงหนึ่งชุดเนี่ยจะมี3ถุง3ถุงแบบนี้เลยค่ะ3ถุงแบบนี้เลยนะคะหนึ่งชุด
เนี่ยไม่กินอะไรเดี๋ยวขาย
หนึ่งชุดนะ
ขายก็ ให้ลองกิน เขาละเข้าใจหากิน ถ้าไม่หลังอยู่
ขายดีที่สุด ถั่วปากอ้าอบมันปู กับ เม็ดทานตะวัน ไม่ใช่ถั่วลิสงนะ เม็ดทานตะวันนะคะ สองอย่างนี้หนึ่งชุด มี10ถุง10ถุงแบบนี้1ชุดนะคะ ของใครของมันแยกกันจ้ะ1ชุดมี10ถุงของใครของมันแยกกันแก้มเหล้าแก้มเบียร์ดูหนังดูซีรีส์ดูบอลคือเคี้ยวเพลินมากทุกคนคะเมาส์มอยใดๆนะคะ เปิดวงพงวงไปอะไรก็เคี้ยวเพลินดี อันนี้สวชอบ โอ้ยเชอรี่เนาะใครไม่ได้ชิมบ้างแบ่งๆกันทุกคนคะกันคนละคำเนาะขออภัยด้วยนะคะตรงที่ว่าของมาไม่พอแจก